อันแน่ เรื่องอะไรอยู่จ๊ะ
อะไร
โอ๊ยชุดอะไรอ่ะ น่ารักขอออกไปดู
ตรงนี้ร้านนี้ชอบมากมันเป็นเหมือนแบบชุดว่ายน้ำวินเทจทั้งนั้นเลยคือจริงๆเราเอาเอามาใส่เป็นเสื้อเป็นอะไรได้นะโป้เวลาไป
ค่ะ เฮ้ยสวยจริงอ่ะ เออสวยอ่ะ
อย่ามองตรงนั้นเออ
อ๋ออย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นนะอย่ามองตรงนี้นะ
จะขายไม่ดีนะถ้าเราเต้นนะ
อ่ะอ๋อเดี๋ยวก่อนอ๋อ
These black clouds won't last. And at night,
สามร้อยแบรนด์เนม ดี เค เอ็น วาย everything from America
โอ้โห
from U S A.
You gotta go away. And if you gotta go, then you gotta
เฮ้ยโป้โป้อะไรเนี่ยอะไร
โอ้ยพี่ติวได้รองเท้าใหม่แล้ว
มาชอบ แล้วก็ไม่เรียกกันเลยนะฉันเดินหาแกอยู่นาน
ถ้าเกิดพี่ติวใส่อาจจะอยู่ครึ่งน่อง
<laughs> แต่โป้ใส่
แต่เดี๋ยวเขาพี่ป้าใส่เข่า
<laughs> เฮ้ยแต่น่ารักนะช่วงนี้ถือว่าเหมาะกับหน้าฝนเราจะบอกว่ายี่ห้อนี้นี่ Hunter นะคะเป็นบูธที่โด่งดังมากนะคะในต่างประเทศพวกเซเลบเขาชอบใส่กันเวลาไปดูพวกคอนเสิร์ตนะ ดีค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ขายใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
ชื่ออีฟค่ะ
ชื่ออีฟค่ะทั้งเออรองเท้าที่ร้านนี้มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยใช่ไหมส่วนไหนมาจากไหนมาจากในไทยเปล่า
อ๋อจากอเมริกาแล้วก็ยุโรปค่ะ
แล้วแบบไหนของสาวๆที่ขายดีบ้างคะพี่
ก็จะมีหลายทรงนะคะ อย่างเช่น cut shoe แล้วก็เป็นทรงแบบออกฟอร์ด
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ของแบรนด์เนมก็มีเหมือนกันค่ะ
ก็มีและอย่างที่ pipo ใส่เนี่ยค่ะเท่าไหร่คะเป็นบูท Hunter แบบนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบนะคะโหนี่คุ้มมาก
พันหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ การดูสงสัยต้องไป
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สงสัย
ๆลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สงสัย
ด้วยนะคะ
สงสัยต้องไปจัดกระดูกแล้วปีเนี่ยแล้ว
<laughs> ไปจัดกระดูกใช่ไหมนี่ถือว่าเท่มากเลยนะคะแล้วถ้าเกิดไม่มาช้อปปิ้งงานนี้เราจะไปเจอร้านพี่ได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะเอ่อที่จตุจักรนะคะ โครงการห้าซอยห้าสิบสามทับหนึ่งกับที่เอกมัยซอยสิบค่ะ
ค่ะนี่ก็ไปตามอ่าหาซื้อได้เลยนะคะต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
แม่ก็ไปช็อปกันได้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ พี่โอเรามาเจอ
ไม่คิดว่าจะมี
อ่ะเจออะไรบอกเข้าไปสิ
เจอร้านตัดผมค่ะ
อยู่ๆอยากจะตัดก็ตัดกันเลยซะอย่างนั้น
อยากรู้แล้วว่าร้านเขาอ่ะ
คิดอะไรอยู่อ่ะไปเจอเจ้าของร้านกันเลยแก๊งนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปดูไปดูไปดู ค่ะ
กุ้ยนี่เรารู้จัก
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ทำไมถึงเอาร้านตัดผมมาอยู่ตรงนี้คะ
สวัสดีค่ะ เออ
ปกติก็ขายของเดียวนี้ ตอนนี้มีทีมแล้วอยู่กันสามคน ก็เลยยกเก้าอี้ตัดผมมาซะเลย
อืม ร้านเราชื่ออะไรคะกุ้ย
T Brother Barber Shop ครับอยู่กันสามคน
สามคน
อ๋อสาม
อันนี้คือผู้หญิงผู้ชายก็ได้ใช่ไหม
เออ
อ๋อ เน้นเป็นผู้ชายเดี๋ยวเป็น barber
เอาเน้นเป็นผู้ชายอ่ะถ้าเกิดผู้หญิงอย่างหนูอยากตัดจะตัดให้ไหม
ต้องหวีเสยนะ
ต้องมีเสยเหรอก็อาจจะสั้นขนาดนี้เลย
เออ
อย่างนั้นหรือเปล่าอ๋อ
บ้า
อ่าไปดูไปดูดีกว่าสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
เป็นไงคะกับการตัดผมแบบนี้
เขินครับ
เออแล้วคะไม่ทันแล้วอ่ะ
เขินนะคะ เขาบอกว่าครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนะคะที่มาที่มาตัดแล้วมาเจอทุกคนมุงแบบนี้นะคะอ่ะไม่กวนแล้วดีกว่านะคะเดี๋ยวตัดต่อไปนะคะเท่มากเลยขอบคุณค่
ตั้งแต่เดินมานี่เรียกว่าทุกร้านนี่คือเด็ดจริง ๆ มีทุกอย่าง
คือ เราเป็นลูกค้าเลยเลือกไม่ถูกอ่ะ
ใช
คือข่องมันน่ารักไปหมดทั้งตลอดทั้งแถวยาวเซ็นทรัลเวิลด์นี่เลยนะคะ
โม แบบ ทุกร้านน่าสนใจหมดเลยอย่างนี่อย่างเช่นร้านนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้นะคะเป็นร้านเก่าแก่ของพี่ติวสมัยแบบสาว
ช้อปปิ้งไปก่อนช้อปปิ้งกับนี่จะบอกว่าพี่ออกปูตองนะคะ เคยให้สัมภาษณ์ว่าชอบมาซื้อกับเอ่อพี่ออยมากนะคะ
ๆใช่น้องไฮด้าก็ชอบ
ใช่นะคะ พี่ออยนี่จะมีของวินเทจแบบที่แบบหายากๆเจ๋งๆเต็มไปหมดเลยนี่แวะมาดูด้วยละกัน
อืม มาดูยูเนียนมอลล์แน่
ใช่ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ร้านนี้น่าสนใจมาก
โอ้สวยมาก
มันเป็นแบบว่าที่เรา
นี่เห็นเสื้อยืดวงเต็มไปหมดเลยค่ะชอบมากเลยเดี๋ยวตามมาดูกันค่ะใช่พี่จะชอบมากเพราะการใส่เสื้อยืดที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ใส่ทรงผู้ชายแบบนี้ได้
ตั้งแต่เดินมา ใช่ค่ะ
มันจะเป็นวงร็อกหรือวงอะไรเก่าๆอ่ะโป้
อ๋อ ค่ะ
เราผู้หญิงก็เอามาใส่ได้โดยการเอาใส่กับสร้อยพวกเพชรพวกอะไรที่มัน่เยอะๆมันทำให้
เออใช
contrast ไงมันเท่ดี
เออ แล้วแบบนี้หนูก็ชอบเอามาแบบ d.i.y ต่อนะ แบบต่อยอดของมันอีกทีนึงอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ฉัด
ชื่อฉันเป็นเจ้าของร้าน อันนี้ร้านอะไรเอ่ย
ใช่ลูกจ้างฮะร้านแก๊สครับ
ร้านแก๊ส
เสื้อวงต่างๆ อย่างนี้นี่ เออเขาเรียกว่าวงอะไรนี่ขายดีสุดคะ
คร่าวๆนะอย่างอันนี้แปดพัน
อ่า อ่าเดินไปดู
อะไร เนี่ยเหรอ
ใช่
เฮ้ย
ใช่
ถ้าเกิดใครอยากไปช้อปปิ้งที่ร้านพี่ต่อจากนี้นี่สามารถไปได้ที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้ขายอยู่ใน Facebook
Facebook อะไรเอ่ย
ใช่แก๊ส
แก๊สเลยเข้าไปได้เลย
โ o สติ้ง ครับเข้าไปได้เลย
โอเค ต้องขอขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขายดีๆนะ เอาละค่ะ เรื่องราวของการเสื้อผ้าวินเทจของเราก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้
ใช่
โอ้โห ยังมีต่ออีก
ใช่แต่ละร้านนี่เรียกว่าขนไม้ตายกันออกมาแน่นเลยนะ
เดี๋ยวเรามาดู
อย่างร้านนี้เขาก็เน้นเสื้อยืดใช่ไหมบางร้านก็รองเท้าอย่างเดียว
ใช่ ค่ะ
และยังมีอีกมากมายที่เราจะไปบุกคุยกับเขากันนะคะแต่ว่าจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวตามในเบรกหน้าเลยค่ะ
อืม เยอะ ใช่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราสองคนนะคะ อยู่ที่งาน Men in Ten และ Looker Present
Super Friday Denim Planet ค่ะ แต่ส่วนวันนี้นะคะ งานจะมีบรรยากาศสนุกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามติวกับ pipo เข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมา
ตามมาเลย
จะพูดถึง Fashion ยีนส์นิดนึงคิดว่า Fashion ยีนตอนนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะพี่ปู
Fashion ไม่ใช่ตอนนี้หรอก Fashion มันมีทุกยุคทุกสมัย ปีหนึ่งมันใส่ได้หลาย
อ่า
ๆ ครั้ง แล้วมันมีมาตลอดชีวิตที่เราแบบ
ค่ะ
โตมาตั้งแต่ตอนนี้อายุ สามสิบ ปีนะ
อะไรนะ
ใช่หรอ
สามสิบปี
เอ้ยไม่ใช่อ่ะ
ไม่นะ
บวกลบนี่
สามสิบ ปีอะทุก ๆ ปีเรามียีนให้เล่นทุก ๆ ปี มันเป็นอะไร never die อยู่แล้ว
อ่า
มันเป็นอะไรที่มันเป็นคลาสสิก ใครในตู้ไม่เสื้อผ้าไม่มียีนนี่ไม่ได้ใส่จนตายอ่ะตายไปแล้วตายไปแล้วตายฟื้นฟื้นแล้วตายยังใส่ได้อีก
ถอดไปหมดเลยใช่ไหม
เปิดแล้วตาย
เจ๊ง
สวัสดีค่ะ
คิดยังไงกับ Fashion ยีนส์บ้างคะฝ้าย
จริงๆแล้วคือมองว่ามันเป็นอะไรที่ใส่ได้แล้วก็ทนทานแล้วก็ใส่ได้แบบตลอดเวลาคลาสสิกด้วย คือไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเทรนด์เป็นยังไงมาหรือไม่มาแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกก็ใส่ยีนนะ
ที่จะบอกว่าจริงๆยีนนี่เป็นแบบว่าเป็นแบบเป็น Fashion แบบที่เป็นแบบ forever นะคะแบบ forever จริงๆเลยเพราะบอกว่าใส่กับอะไรก็ดูดีต้องขึ้นอยู่กับกาลเทศะแต่จะบางทีบางงานเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเกิดเห็นบางทีเนี่ยจะเห็นว่าพวกเราบางทีนางแบบเนี่ยไปร่วมงาน ใส่กางเกงยีนที่มันเรียบร้อยนิดนึงอาจจะไม่ได้ขาดนะคะกางเกงยีนเรียบร้อยนิดนึงแล้วข้างบนเนี่ยใส่เป็นแบบเป็นเป็นเป็น top เป็น tube แล้วก็เป็นแบบเป็นผ้าลูกไม้ยาวๆก็สามารถแบบเก๋ๆไปงานพรมแดงได้ก็ขึ้นอยู่กับกาลเทศะแล้วก็โอกาสว่าเขามีแบบ dress code ยังไง
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศในงานของ Men in Trend ของเราที่เราเก็บภาพให้คุณผู้ช้มได้ดูกัน
ใช่แล ว แต่ละคนเรียกว่าจัดเต็มเลยนะสำหรับ Fashion ยีนส์ในวันนี้นะคะก็อย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆ
ใช่ ค่ะ
จาก Men in Trend ด้วยละกันสำหรับวันนี้นี่เรียกว่าเป็นงาน
ค่ะ
Super Friday จริงๆ นะคะ Denim
ใช่แล้ว
Planet ในวันนี้อ่า
ใช่ค่ะก็อย่าลืมติดตามข่าวดีๆนะคะ ได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ชีที
ทีวี diy นะคะ
วีดี ไอวายค่ะ
แล้วก็ติดตามเราสองคนว่าจะมีกิจกรรมดีๆ อะไรที่พาทุกคนออกมาตะลุยแบบนี้อีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ได้
หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ